ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับก็อยู่กับผมนะครับนาเบนทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมพามาหาตีพวกปลาช่อนปลาชะโดนะครับก็จะเป็นพวกไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านแพ้วนะครับเดี๋ยวมาหาเลาะตีดูครับก็วันนี้เดี๋ยวผมมากับน้าเติ้ล2คน เดี๋ยวมาหาลองดูครับ ไปเดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับไป ชุดอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดตีเหยื่อเบานะครับเพราะว่า พวกแนวปลาชะโดที่ผมมาตีวันนี้มันเป็นชะโดไซส์ป๊อกนะครับไซส์ไม่ใหญ่มาก3ขีด4ขีด5ขีดครับประมาณนี้ครับ ก็เลยเอาชุดที่ไม่ใหญ่มากมาครับก็จะเป็นชุดทาทูล่านะครับแม็ก14ปอนด์นะครับกับอาเดบารันนะครับ สาย PE 1เหยื่อก็เป็นพวกเหยื่อผิวน้ำทั่วๆไปครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ แต่ละคลองในบ้านแพ้วช่วงนี้คือบรรยากาศดีมากเลยครับ มีซุ้มมีอะไรนะครับแต่ปลาไม่แดกนะครับ <laughs> ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้วรู้สึกปลาเหมือนไม่ค่อยตื่นตัว ถ้าเป็นช่วงฝนตกนะครับมันจะกัดดีกว่านี้พวกตามซุ้มเล็กๆแบบนี้ครับมี ต้องเรียกว่ามีพวกชะโดไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ เฝ้าอยู่ตามซุ้มแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงนี้ฝนมันไม่ลงมา 2-3 วันแล้วครับปลามันเลยนิ่งๆไป เดี๋ยวย้ายคลองดีกว่าครับ เอ้ย อะ เอาเร็ว เอาอะไรเอ้ย ฮะเอาอะไรเอาอะไร ฮะเอาอะไร โอ้ ตกปลาแล้วไป ไปเลยไปเลย นี่ไง โอ้โห skip เข้าไปปุ๊บโดนเลย แต่ดูซ้ายครับ โอ้โห อยากจะลอง <laughs> ไซส์โคตรเล็กเลย <laughs> ช่อนน้อยนะครับ นี่เลย โอ้ย ปล่อยดีกว่าครับ ตัวเล็กไป โอ้โห วิ่งมากัดจุ๊บหนึ่ง ไซส์โคตรเล็กเลยครับ skip เข้าไปในพุ่มนั่นครับ skip คือโดนเลยครับ ช่อนน้อย ปล่อยดีกว่าครับไป โดน โอ้ย ไซส์ รับไม่ได้ เห็นไซส์แล้วรับไม่ได้ หลุดไปซะ <laughs> โอ้โห เล็กเกิน สะบัดข้อมือก็ติดไซส์นี้ โอ้ย ช่อนน้อยเยอะเหลือเกินครับ ช่วงนี้ ตามแต่ไม่กัดเว้ย โดนแล้ว โดนแล้วครับ ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ครับ มันอยู่ในป่าบัวครับ มา อุ้ยชะโด ไม่ใช่ช่อนชะโดครับ โอ้โห เราก็นึกว่าช่อนใหญ่โหกัดซะแรงเลย เป็นพวกชะโดป๊อกนะครับ อยู่ในป่าบัวครับ มาแล้วครับ ก็เป็นชะโดไซส์เล็กนะครับ ไซส์ประมาณน่าจะสัก4 ขีดน่าจะได้ครับ 3-4 ขีด นี่เลยครับ กัดเต็มเต็มปากเลยครับ นี่เลย กัดอยู่ในป่าบัวครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นปลาช่อนนะ ไม่ใช่ครับ เป็นนะครับชะโดไซส์นี้เลยนะครับ กำลังตกสนุกนะครับไซส์นี้ กำลังห้าวเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมปลดปลากันก่อนครับนี่ครับ เดี๋ยวเราตีกันต่อเลยครับไป ปลาทุกตัวที่ผมได้นี่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปทำพวกแดดเดียวนะครับ ยิ่งเป็นชะโดไซส์ประมาณนี้ครับทำแดดเดียวอร่อยนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเก็บครับ เนี่ยพกถุงก๊อบแก๊บนี่หมานสุดครับ พกกระชังไม่ค่อยได้ปลา เนี่ยครับนพลได้แล้วครับปลาช่อนอันนี้เป็นเหยื่อนวัดนะเนี่ยตัวมาใหม่
ใช่ครับใช่ใช่เต็มเตะมินิครับ
เต็มเตะมินินะครับของนวัดนะครับฝากผลงานไว้ด้วย
ครับ ยาว
นาเติ้ล
ยาว5 เซนครับน้ำหนัก เอ้ยยาว7 เซนครับน้ำหนัก5 กรัมครับเต็มเตะมินิครับ
นี่เลยครับเต็มเตะมินิของนวัดนะครับเหยื่อใหม่นะครับ
ของ นวัดนะครับ
เหยื่อใหม่ไม่ว่าครับ
ค่าย
สายคล้องคอใหม่ครับ งง
สาย
ห
เฉ
ใหม่ด้วย
มานหมานห
ย
เป็นไงล่ะ
มาน
นี่เลยครับ
สวยสวยเลยครับ
อันนี้ที่เท่าที่รู้ก็คือผิวน้ำได้ใต้น้ำได้
ได้ครับ ผิวน้ำได้ใต้น้ำได้ครับ
เนี่ยงานปลาช่อนปลาเนี่ยประมาณนี้เลยใช้ได้
ครับ ผิวน้ำได้เล่นเป็นเท็กซัสได้ครับเคาะได้ jerk ได้
โอ้ใช้ได้เลย
สวยงามสวยงามสวยงาม
สวยครับสวย
หันมาดูหน่อยครับ
โอ้ ช่อนใช้สวย
แต่คนตกได้นี่ไม่รู้ได้คลิปเปล่านะครับ เพราะว่าขากล้องใหม่ครับ
ไอ้ ขากล้องใหม่เฉ
สวยสวย โอเคไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
ย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
ล้วงเข้าไปครับ ถ้ามีตัวนี้น่าลุ้นครับ มาแล้ว นี่ไง หลบอยู่ใต้สะพานครับ เสร็จไปอีกหนึ่งครับ พวกลูกชะโดป๊อกนะครับ มาอีกตัวแล้วครับ เป็นพวก ลูกป๊อกนะครับ นี่เลยครับ ลูกป๊อกเยอะมากครับช่วงนี้ ผมก็จะหาตกเอาแต่ลูกป๊อกนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อลุงแซมนะครับ ที่ผมใช้ ก็เป็นลูกป๊อกไซส์แหมกำลังห้าวเลยครับ เมื่อกี้ผมตีเข้าตรงใต้สะพานฝั่งนู้นนะ ไม้เดียวเลยครับ ถ้าเกิดมันมีปุ๊บมันเอาเลย พวกนี้มันค่อนข้างดุครับ พวกลูกป๊อก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวปลดปลากันก่อนครับ เดี๋ยวไปตีกันต่อครับไป จุดที่ผมได้มันจะเป็นตรงใต้สะพานนะครับ มันจะเป็นเหมือนเนี่ยครับ ที่มืดๆแบบนี้ครับ คือมันจะชอบอยู่มืดๆนะครับ ก็ช่วงแดดร้อนๆมันจะชอบหลบมืดแบบนี้ครับ ก็เนี่ยครับ ฝั่งนู้นเนี่ยครับ ก็มีโอกาสมีนะครับสำหรับพวกปลาชะโดไซส์ป๊อกแบบนี้นะครับ มันจะหลบอยู่ที่มืดแบบนี้ ก็การอ่านหมายก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการอ่านหมายของผมนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตามมาตัวเบลเลอร์เลย ตามมาตัวเบลเลอร์เลยครับ ไม่กัดครับ ตามมาใหญ่เลยแต่ไม่กัดครับเมื่อกี้ ช่อนหรือเปล่าวะ โอ้ย โอ้ยกัดแล้วมันคายก่อนครับ โอ้ย โอ้โหรอยฟันเต็มเลยครับ กัดแล้วมันคายก่อนครับ อ้าว นู่น นาเต้นได้ปลาเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยนาเต้นได้ปลาเฉยเลยหมานเฉย หมานเฉย
หวานเฉย
นี่ครับ ปลานาเต้นปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
เหยื่ออะไรเนี่ย
อย่านวัดเต็มเตะเต็มเตะ
เต็มเตะ เต็มเตะมินิ นี่เลยครับ
นี่หนีไปแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย
เอาเหรอ
เออก็แม่งเห็นคนแล้วแม่งวิ่งเข้าไปก็ตีเข้าไปปุ๊บแม่งกัดเลย
กัดเลยเรียบร้อยหูนี่วัดปากฉี่ขนาดนี้เลยเหรอเกินไป ไปเอาปลาไปเก็บไป โอเคครับไปเดี๋ยวตีกันต่อครับ หมายสวยครับ เอ้าอุ้ยนพลได้ปลาแล้วครับ
มาแล้วครับไซส์สวยๆครับ
นี่ครับ
นะ
โห
ใช้เหยื่ออะไรครับนะ
เต็มเตะมินิครับ
นี่ครับ
ไซส์สวยเลยโอ้
โอ้ไซส์สวยเลยครับ
มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับใต้สะพานไม้
ตรงที่
ที่ตีนั่นแหละ
นาเติ้ลตีป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนัตเติ้ลผ่านนัตเติ้ลตียัง
เนี่ยเขาบอกแล้วมันตามมารอบหนึ่งตอนที่ผมเนี่ย
นัตเติ้ลตียังอ่ะตีแล้ว
โอ้โหไซส์ดีอยู่นะ
โดนเลยนี่
4 ขีดเอามา
ได้4 ขีดได้อยู่เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่า4 ขีด
สวยครับนะครับอันนี้เต็มเตะมินิของนวัดนะครับ
ธนวัฒน์ครับ
นี่ครับ
Fishing River ครับ
ใช่ครับมีใต้น้ำได้ผิวน้ำได้ครับ
ครับฝากผลงานไม่ได้ครับ
2 in 1 นะครับผมเต็มเตะมินินะครับ ชะโดบ้านแพ้วนะครับ ไซส์พอใช้ได้โอเคไปเดี๋ยวเราพลเก็บปลาก่อนครับไป
ครับโอเคไปครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
โอ้ย กัดแรงเลยครับไม่ติดครับ โอ้ น้ำบานเลย โอ้กัดตรงนี้น้ำบานเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยตะไบได้ตัวใหญ่เว้ย เฮ้ย
ไปได้ยอดตัวใหญ่เลย
ช่อนใหญ่เลยเหรอ
คนได้ตรงสะพานเนี่ย
โอ
โอ้้แน่นอนจริง
แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆ ไซส์ใหญ่ด้วยนี่เลยครับ สวยงามสวยงาม
ๆตัวนี้มี6-7 ขีดอ่ะ
อ๋อนี่มันเอาปลาบ้างที่ผมให้ไปตีนี่
อ่าอ่า
6-7 ขีดได้ตัวนี้ใหญ่เลย
อ่า ใหญ่ใหญ่
สุดยอดสุดยอด ไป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 ตีต่อครับ ตัวใหญ่แล้วโอ้โห โอ้ชะโด ตัวใหญ่เลยนี่ว่า นี่ครับปลาที่น้าใบได้นะครับ โอ้ไซส์ ครึ่งโลได้มั้งไง อะไรวะวันนี้หมานกันทุกคนเลยยกเว้นกู สวยสวยสวยนะครับชะโดยังนะใบได้ครับ โอเคปะไปลุยกันต่อ อุ้ย โดนแล้ว แต่ไม่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้ อยู่ยังอยู่ โอ้ยหลุด โอ้นี่ไง ยัง โอ้โห โหไซส์สวยเลยตะไบ เฮียเมื่อกี้กูก็ไม่เปิดกล้องไอ้สัตว์เอ้ย ตอนเปิดกล้องก็ไม่ได้ พอไม่เปิดอะเสือกแดก กูเลยเหลือเชื่อเลย แม่งเอ้ยแทนที่จะได้ช็อตสวยๆ โหแล้วไซส์ใหญ่ด้วยนะตาใบดูดิ โห ไซส์ใหญ่ด้วยครับ ชะโดนะครับ เสียดายของมากเลย ไปเดี๋ยวไปตีกันต่อครับ ตอนเปิดกล้องตั้งใจตีไม่แดก ใส่ถุงดิตาใบ เรียบร้อย อ่ะ อยู่ไหนโอ้ยช่างมันเถอะไม่ต้องลนใช้แล้วปากฉีกก็ช่างมันทิ้งไป โดน โอ้ยหลุด โอ้ย โอ้ยหลุด โอ้ง้างเลย โอ้เอ้ยเบ็ดง้างเลย โอ้ย แห้งหลุดซะงั้น เฮ้ย